ลดเสียงกันด้วยนะครับผม
เอ้าใช่ป่ะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับอีกรอบหนึ่งนะครับ กับ วิชาพุทธประวัตินะครับ
อุ้ยทำไมพี่สวยจังอ่ะผมขอเบสมองข้างได้ป่ะ
ของ ระดับมัธยมศึกษาปีที่1ครับม.1 ครับภาคเรียนที่1
เฮ้ย
นะ
ดูพี่
ปีการศึกษา 2568 นะครับ
จังหวัดไหนไปรถไหมสุราษฎร์เหรอ
เทอมที่1 นะครับ
FC
พุทธประวัติอยู่ในหมวดของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ
วิทยาศาสตร์
หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา
เรียนโต
เรื่องพุทธศาสนสุภาษิตในหมวดนี้นะครับ
ครับผม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ
Hello, what's your name? What's your name?
ก็ จะให้นักเรียน
What's your name?
นักศึกษาคิด
What's your name?
ไม่เห็น
How old are you? How old are you?
สิ่งเห็นในรูปในภาพเหล่านี้
My name is okay. Nickname is Kaisi.
ถ้าถามว่า
เจริญพรนะโยม
สุตะทะ นันจะโหติ
อาตมา โยมอาจจะอาตมาก็ได้นะ
นี่ก็ อธิบายได้ยังไง
หลวงปู่หลวงปู่
สุตะทนันจะโหติพุทธศาสนสุภาษิต
หลวงปู่อานาสเก
สุตะทนัจจะโหติก็โดยความหมายครับ คือความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐเนี่ยถ้าโดยความหมายนะแปลเป็นไทยแล้ว
เอาโยมมาใส่ผมอีกพี่
นะครับ
เฮ้ย
สุตตะธนะจะโหตินะภาพ
น่ารักด้วยโอ้โหโคตรน่ารักอ่ะ
ที่เห็นใน นะครับ PowerPoint พอดี
เอาก็พี่หล่อเกินไง
เอาขึ้นไม่ได้หน้าจอไปแล้ว
ไอ้น้องใครเกาะหลังคา
การเชื่อม
มีสายชาร์จสายสีของจัน
น้องสูบม้า
นะครับ
น้องสูบม้า
การเชื่อม
สูบม้าเหรอทำไมน้องหน้าเหมือนกองเพลงเลยอ่ะ
สาย ไม่ถึงครับเนี่ย
โคตรแรงอ่ะ
น่าจะเสียแล้วมั้งเนี่ย
อาจจะยังนะ
นี่ไปไหนแล้ว หาไม่เจอแล้ว
จานไม่เอาขึ้
เฮ้ยหน้าน้องเหมือนตลก
นโทรทัศน์อาจารย์
น่า สายเชื่อม เนี่ยม.1 นิมนต์นิมนต์นิมนต์ นู่น
ไอ้หลักดีปะ
นะครับ
ไม่ได้ยินเราพูดนะ
สายเชื่อมขึ้นจอไม่ได้ น่าจะ ปัญหาอุปสรรคนะครับ นะฮะ ก็เลย จะมาคุยใน
เฮ้ย
PowerPoint
มึงเรียนมึงก็เรียนไปสิมึงเล่นโทรศัพท์ทำไม
ใจเย็นๆ
เว้ย
ก็อยากให้เห็นด้วยนะครับ
ค่อยเล่นดีกว่า
พอดี หน้าจอนี้ก็
คนดีที่สุดในวงการขึ้นแล้วนะ
เห็น
ไป
เฉพาะผู้ที่เข้ามาบรรยายนะครับ
ปีศาจ จะเล่นโกมิแม่งมันไว้
ก็ยินดีต้อนรับกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
โกมิมันเจอคนดังอะ
ในขณะนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเอามือแล้วล่าสุดกูหามึงลั่นเนี่ย
ก็ ให้ท่าน เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
วิทยาสีเขต
ผ่าน ทาง
แต่ว่า
หน้าจอโน้ตบุ๊กของกระผม
จานเสา
ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ก็เห็นบรรยากาศ ใน ช่วงนี้ครับบันทึกไว้ ในการบรรยาย ให้ได้ฟังด้วยได้เห็นภาพประกอบไปด้วยบางส่วน ในวิชาที่ กับผมครับจิรธรรมหอทองได้รับผิดชอบ อาจจะมองเห็นแค่ภาพนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เอาบรรยากาศภายในห้องมาพูดคุยให้ฟังสดๆนะครับเสียงบางสิ่งบางอย่างอาจจะแทรก เข้าไป ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศ
อากาศยามแลง
การเรียนการสอนในภาคบ่ายกันแล้วกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามแลง ยามบ่ายนะครับ
นะการเล่นเกมอ่ะมานี่ดิ
เนี่ย เดินแล้ว
เดี๋ยว
ต่อด้วยนะเข้ามา นี่มัน
มาทำอะไร
โจลโม
ฟังอาจารย์แล้วก็
จริงหรือเปล่าเล่นเกมอ่ะ
โจลโมโจลโม
นะ
เข้ามาเข้ามา
แต่ว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมที่อาจารย์พูดไว้อ่ะ เราไม่ได้กลัวเลย นะ
เข้ามานะครับ
คุณวะ ปิดเครื่องไว้คลิปไว้ ไอ้อาร์ตี้เล่นด้วยหรือเปล่า มาเล่นเกมหรือทำอะไรเออนี่ของท่านเมียนี่เล่นเกมทำอะไร เมื่อกี้คุณเล่นเกมคุณทำอะไร
ในภาพก็จะเห็นเป็นรูปดอกบัวนะ พระพุทธศาสนา
เล่นเกม
หมดเรื่องนี้นะครับพุทธศาสนสุภาษิต
เอามาเล่นเกม แน่แปลว่าไม่ได้ เอามานี่เอาไปเก็บไว้ เอาว่าไม่ได้กลัวเลย
ขึ้นจอไม่เห็นนะ มาทางนี้ก็ได้ครับ พอดีผมเตรียม ภาพอันนี้ให้ฟังเอาฟังบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าท่านมีเครื่องสื่อสารกลับคืนมาแล้วก็สามารถไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ ผมก็จะส่งเข้าไปที่ท่านมีกลุ่มโรงเรียนไหม
ไม่มีครับ
ท่านมีเฟซชื่อเฟซผมไหม
ก็มีครับ
อาจจะไปทวนก็ได้ครับเนี่ย ทวนก็ได้
แต่ไม่มี
นะก็ถ้ามีโอกาส ได้กลับมา <laughs> ก็ไม่เสียหายครับได้บันทึกภาพไปด้วยฟังเสียงไปด้วยนะ ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับก็ได้ มาฟังเนี่ยตาดูหูฟังอย่างน้อยก็ฟังผมได้เห็นผมรูปหล่อไหมครับ <laughs> หล่อที่สุดในโลกแล้ว อย่างน้อยก็พูดจริง พูดหล่อก็หล่อไง ฟันหล่อไหมล่ะ หล่อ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  หล่อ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 ที่สุดแล้ว ฟังเอานะครับพอดี การเชื่อมต่อ ขึ้นจอไม่ได้นะ สายเชื่อมอาจจะไปแล้ว ตอนที่ท่านใช้รีโมทกดโดนอะไรไม่รู้ ต่อไม่ติดเลย ต่อนะครับ ในพุทธศาสนสุภาษิตวิชาพุทธประวัตินะครับ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา หมวดนี้นะครับ ก็ในภาพ PowerPoint ที่บรรยาย กับพูดถึงพุทธศาสนสุภาษิต สุตตธนะจะโหติ แปลว่าโดยความหมายพุทธศาสนสุภาษิตโดยความหมายก็คือ พุทธประวัติครับม.1 ม.1 ครับ สองรูปเองวันนี้มาสองรูปครับ พุทธศาสนสุภาษิตนะครับสุตตตนะ จะโหตินะครับ
อาจารย์ไม่เปิด
บอกว่าสายเชื่อมอุปกรณ์เชื่อมไม่ติดมันเสีย มันเชียแล้วเข้าใจบ่ได้ยินไหมเนี่ย รอบที่3เลยเนี่ย มันเชียแล้ว เสียแล้วครับ แปลว่านะครับ สุตตตนัจจะโหติแปลว่าความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ย้ำรอบที่2นะครับ เป็นความหมายที่ดีนะครับ ความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ก็เช่นการตั้งใจศึกษาแล้วเรียนเนี่ย เพื่อที่จะมีความรู้ไว้ประกอบอาชีพในอนาคตนั่นเองตรงเลยครับ ในภาพนี้ พุทธศาสนาสุภาษิตรูปที่สองท่านบอกว่า กัต สักกัจจะกะระนัง มหันตะภละทายกังทายกังนะครับ สักกัจจังกะระนังมหันตะภละทายกังเนี่ย หมายความว่าแปลว่าการกระทำด้วยความตั้งใจ ให้ผลยิ่งใหญ่เสมอเนี่ยนะ เช่นความพยายามในการฝึกหัดขับรถจักรยานจนสำเร็จเนี่ย ก่อนที่ท่านจะจบ คำถามครับก่อนที่ท่านจบป.6 นี่ท่าน ปั่นจักรยานเป็นหรือยัง เป็นแล้วบางรูปเป็นบางรูปยังไม่เป็น เป็นอยู่นะครับการฝึก ปฏิบัติฝึกหัด ปั่นจักรยานนี้ท่านตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ยกล้อ
ก็ไม่ตั้ง
ก็ไม่ตั้งใจก่อนที่จะท่านจะฝึกเห็นท่านตั้งใจท่านสนใจหรือไม่สนใจ ครับผมว่า
วันนี้ก็ขับ
<laughs> แล้วปัจจุบันขับแข็งหรือยังเป็นหรือยัง
ยกล้อได้
ไม่ได้สนใจ
ยกล้อได้
แสดงว่าพอขับได้แล้ว นะ ก็หมายความว่า ในการกระทำนั้นก็มีความ พึงพอใจหรือมีความตั้งใจอยู่ในประมาณหนึ่งนะ ความตั้งใจนั่นแหละครับก็จะ ส่งผลให้เรา ทำอะไรก็ สามารถ สำเร็จผลอันยิ่งใหญ่ได้เสมอครับนะ จะตรงพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าสักกัจจะกรณังมหันตะภละทายกังนะครับ แปลว่าการกระทำด้วยความตั้งใจ ให้ผลยิ่งใหญ่เสมอนะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือความพยายาม เรื่องใดเรื่องหนึ่งในการฝึกหัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะยกตัวอย่างคือ การขับรถจักรยานจน ขับเป็นจน ผลสำเร็จได้รับผลสำเร็จก็คือปั่นจักรยานได้นั่นเอง ทีแรกก็ปั่นผมก็หัดปั่นตั้งแต่เด็กก็ปั่นล้มบ้างนะเดี๋ยวล้ม
ได้เลิก
ก็ อีกประมาณ20นาที นะ
เร็วๆหน่อย
ครับเพราะว่าให้เข้าก่อน
เกม
ยี่
เอ้าก็โหลดเกมยังไม่เสร็จเลย
นี่ในภาพที่สอง ช่วงตอนต่อมาครับ ความเชื่อมโยงนี่ก็ได้อยู่นะครับ พุทธศาสนสุภาษิตหัวข้อที่3ก็พูดถึง พหูนังปันทิโตชีเว ฟังดีๆอันนี้ให้ฟังนะครับให้ฟังก่อนพอดีการเชื่อมต่ออันนั้น ขึ้นหน้าจอบอได้เป็นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าเราเปิดใช้โทรศัพท์น่าจะเชื่อมต่อได้พอดี เน็ตผมไม่มี รอก่อน ในพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ครับพหูนังปันทิโตชีเวนะครับ พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่อนข้างจะน่าฟัง หมายความว่าแปลว่าบัณฑิต ย่อมอุทิศตนเพื่อหมู่ชน เช่นในรูปภาพประกอบก็คือการบริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นนะ อย่างท่านมีโลหิตหรือกรุ๊ปเลือดอะไรท่าน
ส่งเหมือนกันไหม
มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B A B กรุ๊ป O เนี่ย
กรุ๊ปซีด้วย
C
กรุ๊ป X X X
โอ้ ตายแล้ว
เอาตายแล้วเนี่ย
กรุ๊ปแซดด้วย
กรุ๊ป Z ด้วย ในหลักของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ก็เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะของพระพุทธองค์นั่นแหละครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวไว้ในรูปแบบของ ข้อความขนาดสั้นนั่นเองครับ แต่มีเนื้อหาและสาระอันลึกซึ้งนะครับ นำไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้เหมือนกันนะ บางครั้งพุทธศาสนสุภาษิตบางอย่างนี้น่าฟังครับ ฟังแล้วได้ข้อคิดสะกิดเตือนจิต ข้อคิดสะกิดเตือนใจได้เหมือนกันนะ ได้ความรู้เหมือนกันครับ ถือว่าเป็นอมตะธรรม เป็นธรรมรสก็ได้ นะ ประดับอภรณ์ทางจิตใจประดับความรู้ นะเพิ่มพูนสติปัญญาให้กับผู้ได้ยินได้ฟังได้ดีเหมือนกันนะ สุดสูสังลปเตปัญญังนั่นแหละครับการได้สดับรับฟัง โดยมาก ย่อม ทำให้ได้ เกิดกำเนิดสติ
ใครเล่นโทรศัพท์
เกิดสติปัญญาได้เหมือนกัน เกิดสติเกิดปัญญาได้เหมือนกันเพราะการฟังมาก
โทรศัพท์ไปไหนมา
ได้ยินมาก นะได้ฟังมากได้ยินมากนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกัน นะครับ พุทธศาสนสุภาษิตนี่ก็มีการรวบรวมครับจัดแบ่งออกเป็น หมวดหมู่ต่างๆเพื่อสะดวกแก่การ เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าครับ อย่างเช่นเมื่อตอนเช้าเลยได้ยินว่าหมวดสามัคคี หมวดกรรมหมวดวาจาหมวดทานเหล่านี้ ก็พูดเรื่อง ความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะอะไรเนี่ย นะครับ ในหมู่คณะถ้าสามัคคีกันแล้ว ทำเรื่อง ใหญ่ๆก็กลายเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะไม่ลำบากเพราะใช้พละกำลังสามัคคีกันมาก เรื่องใหญ่ๆก็จะสำเร็จไปด้วยดีนั่นเอง
มีอะไร
นะครับ อันนี้เป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา และเอา พุทธภาษิตนะ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นบรรฐานการเรียนการศึกษานั่นเอง ความรู้พื้นฐานของการอ่านบาลีครับนะ ก็จะมีพยัญชนะตัวใดที่เขียนโดดๆโดยจะไม่มีสระ ให้ออกเสียงอะไรครับสระอะไม่มีเดี๋ยวนี้ ในบาลี โอ้เหลืออีกประมาณ นะครับ19เอา20นาที20นาที ครับ อย่างนี้ตัวอย่างครับ ปาฐะเนี่ยบางคนอ่านว่าบาทแต่ในภาษาบาลีให้อ่านว่าปาฐะ ภาษาไทยบางคนเขียนกอไก่ตอเต่าอ่านว่ากดก็ได้แต่ว่าในภาษาบาลีก็จะออกเป็นกะตะนะครับกะตะเนี่ย ก็ ถ้าเราเรียนรู้นักเรียนหรือนักเรียนนักศึกษาเรียนรู้การ อ่านภาษาบาลีและสะกด และการสะกดสระบาลีเพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีพื้นฐานสำหรับการอ่านพุทธศาสน
มันมี
สุภาษิตได้ถูกต้องนั่นเองครับนะ เขามียกตัวอย่างครับ ความรู้พื้นฐานการอ่าน
2 อัน
ภาษาบาลีครับ ปอปลา สระอาทอทหารอ่านว่า
ปาสระอาปา
ทอทหารทหาร
ปา ปา
ถ้าภาษาไทยปอบาทหรือปาด แต่ภาษาบาลีก็จะอ่านออกว่าปา ปาถะ เพราะว่าสระอะ เนี่ย
แต่ภาษาไทยอ่านว่า
เขาจะ ปาด ปาโท ปาถะนะครับบาลีนี่ให้อ่านว่าปาถะ เพราะว่าสระอะนี่แค่เขียนทอทหารตัวเดียวก็เป็นตัวอะไปนะครับถ้าเป็นอิ เติมสระอิไป แต่เป็นเอก็ออกเสียงเอไปปาเทปาทิอย่างเงี้ย ปาถะ นะครับปาทีถ้าเป็นสระอีก็ปาทีไป แต่ความหมายก็ จะ ไม่ตรง เนื้อหานะ เพราะว่า อักษรที่ไม่มีเครื่องหมายใดอยู่บน หรือล่างนะครับ แล้วก็ไม่มีสระใดกำกับไว้ให้อ่านออกเสียงนั้นเป็นสระอะหมดครับ ทุกตัวเช่นทอทหารเมื่อกี้ให้อ่านว่าถะนะครับเพราะไม่มี เครื่องหมายหรือสระกำกับ ส่วนพยัญชนะที่มีสระอื่นกำกับออกเสียง ตามสระนั้นเช่นปานี่ก็ออกว่ามีสระอาด้วยก็ออกเช่นปาก็ ให้อ่านออกว่าปาไปเลยนะครับเพราะมีสระ อากำกับนั่นเองปาถะนะฮะ
ไหนอ่ะ
ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับ ความรู้พื้นฐานภาษาบาลี ถ้าภาษาไทยกตอ่านว่า กต กไก่ตต่ออ่านว่า
กาตุ
เนี่ยกะตุ
โต
กดแต่ภาษาบาลีให้อ่านว่าอะไรครับ
โตตากุ
กะ
กะ
กะตะนะถ้ากอไก่ตอเต่านี่คือ อักษรใดที่มีตัวเดียว นะครับในภาษาบาลีให้อ่านเป็นอะหมดครับ กะตะอ่านว่ากะตะ อธิบายได้ว่าอักษรที่ไม่มีเครื่องหมายใดอยู่บน หรือล่างและไม่มีสระใดๆกำกับ ให้อ่านออกเสียงเป็นสระอะ ทุกตัวเช่นถะให้อ่านว่าถะนั่นแหละครับกะตะกะตะออกเสียงกะตะ นะบาลีจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามี ตัวจุดข้างล่าง นี่ก็ออกเสียงไปอีกอย่างหนึ่ง ปัญญาปัญญาเนี่ย ปุญญังปุญโญเนี่ยมีสระโอ ปัญญังก็มีสระอัง กลมๆอยู่ข้างบนนะฮะ
หาก
นี่คือภาษาบาลีนะฮะ
แกไม่ได้
รู้พื้นฐานโอ้เสียดาย ไม่สามารถขึ้นจอให้ได้ที่เรียกว่าพินทุนั่นแหละครับ การ สะกด แบบบาลีมีการใช้พินทุนี่ก็ใช้ว่าการใช้พินทุนี่เพื่อให้พยัญชนะเป็นตัวสะกดไม่ออกเสียงเข้าไปอย่างนั้นนะ ถ้ามีตัวพินทุนะครับ โอ้จุก เมื่อเช้านี้ท่านใช้พุทธภาษิต เรื่องอะไรครับ เมื่อเช้าจำได้ไหม ที่ท่านออกอ่าน อะไรนะ
ไม่รู้อะ
พุทธศาสนสุภาษิต
ผมบอกธรรมะ
ธรรมะ
ใช่
อ๋อพูดถึงเรื่องสามัคคี ใช่หรือเปล่า
ถึงร่างกายของตน
อ๋อร่างกายโอ้ ผมเข้าใจผิด
ไม่ใช่ร่างกายของเรา
โอ้ม.2ลืมไปว่าม.2
ถ้าอยากรู้อาจารย์ก็ไปดูในคลิป
ครับ ผมบันทึกไว้อยู่ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ นะ พุทธศาสนสุภาษิตนะครับ จะมีตัวอ่าน เป็นภาษาบาลีคำอ่านคำแปลอยู่ครับ ยังเวเสวติตาทิโสนี่ คำอ่านก็คือยัง เว เสวติตาทิโส คำแปลก็คือคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้น อันนี้ท่านเชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริง ให้ท่านพิจารณาดูนะครับอันนี้บังคับนะครับ ยังเวเสวติตาทิโส แปลว่า คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นจริงไม่จริง คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะ คบเช่นไรต้อง ดูที่ตัวตน
พบจีวร ได้ล้นทั้งเป็น
จะคบ ให้ ตัวตนดีก็ต้องดูที่
ไปออกไปนะ
เนี่ยยัง
ไม่มียาง
บุคคลรอบข้างนั่นแหละครับ
แต่หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เป็นอิสลาม
จริงๆในตัวเรา
ลามเลย
นี่มีอะไรครับนิสัยความรู้หรือ
มีตับไตไส้พุง
ถ้ามีตับไตไส้พุงในตัวเราใช่มีตับไตไส้พุงมีท้องมี ของไว้ย่อยอาหารเมื่อเรา อะไรครับเอาอาหารเอาขนมเอาน้ำ เอาอะไรเข้าไป
สมมติว่าไม่มีกระเพาะแล้วเรากินถ้าเรา ปากแล้วกินทางหูด่าได้ไหม
เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ครับทางหูดักบ่ได้แต่ ทางจมูกได้เห็นไหมคนที่ป่วยอะไรครับเขาหยอด
ไว้แอคเซเมอร์
อาหารทางร
ทางประตู
ูจมูก รูจมูกแล้วก็รูปากนี่แหละมันผ่านต้องผ่านลำคอเข้าใจไหมต้องผ่านลำคอ
แต่เราไม่มีหัวเหรอจ๊ะ
จะเหลือเหรอ จะเป็นคนเหรอ
เอาสมองมาไว้ที่คอแล้วมาไว้ที่หน้าอก
โอ้ถ้าเปลี่ยนได้ยังไงก็เป็นหุ่นยนต์ละเก่งละ ในร่างกายคนเราในมนุษย์เราเนี่ยเป็นร่างกายที่ประเสริฐและวิเศษที่สุดในโลกก็ว่าได้ ไม่มีอะไรที่จะ
พิเศษสุดคือเอเลี่ยน
ไม่มีอะไรพิเศษสุดเท่าคนเราหรือมนุษย์อีกแล้วในโลกนี้
เอเลี่ยนไง
ครับคิดดูว่าร่างกายเราถ้ามีบาดแผลไปรับกระทบกับอะไรกีดนี้สักหน่อยอาจจะเจ็บปวดอยู่ระยะ1 อาทิตย์2 อาทิตย์หรือเดือน2 เดือน หายเลยมารักษา
จะหมดเวลา
อย่างครับ
เหลือกี่นาที
เหลืออีก3 นาที
เฮ้ยยัง3 นาที
ร่างกายเราก็จะอะไรครับประสาน
ภาษาผสม
ร่างกายให้หายเป็นปกติ ดี ทำไมเราต้องมีเจ็บมีไข้ได้ป่วยล่ะ ทำไมเรามีตัวร้อนปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ไม่สบาย
ทำไมไม่มี มันต้องมีมันอยากให้คนเราตายได้
เพราะอาจจะมี
มันอยากให้เรา
ร่างกายเราเกิดภูมิแพ้
ไม่ภูมิแพ้
อาจจะเจอฝนเจอละอองฝน
เจอฝนเข้าโรงพยาบาลซักแง่ตาย
เจอแดดแรง เนี่ย คือภูมิคุ้มกันเราไม่อะไรครับปรับสภาพไม่ทันก็ทำให้เจ็บไข้ไม่สบายได้เหมือนกัน
ดี
หรือไม่เราอาจจะไปอะไรได้ รับสารพิษจากที่อื่น
ที่ไหนล่ะ
พิษจากเคมีพิษจากฝุ่นละออง
ที่ความว่า
พิษอาจจะ ฝุ่นละอองของพืชที่ มีอะไรมีพิษเนี่ย ก็ทำให้ อะไรครับไม่สบายได้เหมือนกัน หรือพิษที่ได้จากอะไรครับ
ได้จากคนได้จาก
พิษที่สัตว์ร้ายอย่างเช่นงูเห่างูจงอาง
เงาหู
อะไรเงี้ย
งูเห่า
แมงป่องตะขาบพวกนี้ก็สัตว์มีพิษ
แมง
เนี่ยอย่างครับ
เด็ก
ก็ที่จะพูดว่าในตัวเราก็จะเป็นอะไรนิสัยเราอาจจะบางครั้งอาจจะมีความคิดที่ดีพูดดีสร้างสรรค์บางครั้งเราก็คิดไม่ดีนิสัยก็
สร้างสรรค์ ดี
<laughs> แย่มีทั้งแย่มีทั้งดีอยู่ในตัวเราเองใช่ไหม
ส่วนมากก็เราจะดีมากๆ
เนี่ยเขาจึงยกคนเรานะครับคนก็บอกว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นหมายความว่าการคบคน การคบคนจึงต้องระวังให้ดีเพราะการคบบุคคลเช่นใดย่อม
พบพระ พบพระย่อมโดน
ทำให้เป็นบุคคลเช่นนั้นไปด้วย คนสามารถแบ่งในสองประเภทคือคนดีกับคนไม่ดี คนดีหมายถึงว่าทางธรรมมีเจตนาเอื้อเฟื้อไม่ลักขโมย พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นความจริงครับ ว่า ถ้าทางธรรมก็มีความขยันประกอบอาชีพสุจริตหลีกเลี่ยงอบายมุขไม่เอารัดเอาเปรียบเหนือสังคมหรือเอาเปรียบผู้อื่นครับ
ผมให้อาจารย์เลือกนะระหว่างคนไม่ดีกับคนไม่ดีอาจารย์เอาไหน
ก็ในตัวเรา ใจเราก็อยากเจอคนดีทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ผมจะอยู่เลยปีนึง
แต่ว่า โดยกิเลสของคนเรา ครับโดยกิเลสคนเราก็ส่วนใหญ่ก็มันก็อยู่ในใจเราแหละคนที่ไม่ดีก็ทางธรรมท่านบอกว่า ชอบประทุษร้ายทรมานสัตว์ลักขโมยและ ฉ้อโกงพูดคำหยาบคิดแค้นพยาบาทเนี่ย ทางโลกก็เป็นคนขี้เกียจ ทำงานไม่ประสบความสำเร็จไม่ชอบศึกษาหาความรู้เหล่านี้นะครับ ยังไม่หมดเวลาเลย
หมดแล้วจะ4 โมงแล้ว
โอ้โหอย่างนี้ชอบไปเร็วเถอะครับเอานมัสการครับ ครับหน้าอันนั้น คอยเจอกันใหม่นะครับโชคดีพี่ชัย
ไม่มีโชคดีมีใจผมไม่ได้ไปไหนไกลสักหน่อย
ร่ำรวย
อาจารย์
สำเร็จในเรียนการศึกษา
ทำไมกล้องอาจารย์เป็นแบบนั้นอ่ะสีชมพู
กล้องเขามีความรักครับ คนมีความรักสีมันออกอย่างนั้น
เอ๊ะ
<laughs> ครับเดินทางปลอดภัยครับสำเร็จในการเรียนการศึกษาด้วยกันแล้วกันครับ โชคดีครับ คุณอนุโมทนา กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สาธุอนุโมทนาครับผม